สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ มาฟังข้อมูลของเหรียญก่อนครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิเกิลนะครับ คิวโปรนิเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ ด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิลร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิเกิลนั่นเองนะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ เป็นขอบเฟืองจักรนะครับ เห็นไหมครับ ขอบเฟืองจักรนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วอาจจะรู้ด้วยตนเองอยู่นั้น ผมจะไม่พูดเยอะนะครับ คลิปจะยาวนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อยในเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นถือว่าเยอะมหาศาลเลยนะครับ หกร้อยสิบสี่ล้านแปดแสนหกหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญนะครับ ก็ถือว่าเยอะมหาศาลเลยนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ขายได้ไหม ผมจะตอบแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติผ่านใช้นะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังไม่มีร้านค้าหรือว่านักสะสมนั้น ประกาศรับซื้อหรือว่าตามหาเลยนะครับ แต่ถึงอย่างไรนะครับ ถ้าเพื่อนๆรักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้น เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งปีพศนะครับ ที่น่าหามาเก็บสะสมไว้นะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆยังไม่มีแล้วก็อยากจะได้มาสะสมนะครับ ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังสามารถหาได้ด้วยตนเอง หรือว่าพบเจอได้ด้วยตนเองอยู่นะครับ ในระบบหมุนเวียนนะครับ มิฉะนั้นแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆไปจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวันนะครับ ถ้าได้สตางค์ทอนมาเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นนี้นะครับ ก็ให้สังเกตที่ปีพศหน่อยนะครับ ถ้าเป็นปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมได้เช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าเพื่อนๆนั้นนะครับ รักและชอบในการสะสมเหรียญนะครับ สะสมเพื่อความสุข สะสมเพื่อเป็นคุณค่าทางจิตใจ สะสมไว้เพื่อเป็นการศึกษานั้น ที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นเหรียญชนิดราคากี่บาท รุ่นอะไรนะครับ เป็นเหรียญปีพศไหนนะครับ ก็สามารถเก็บสะสมได้ทั้งนั้นแหละครับผม